กิจกรรมสวดมนต์พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ ห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ ห้าสิบห้า เป็นครั้งที่ เป็นเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า นายกฤษณพงษ์ คล้ายเคลื่อนขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระริตมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของจิตของขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะได้บทสวดจงตนด้วยเถิดบทหนึ่งบทกราบพระไตรอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทสองบทบูชาพระพิยาอะหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริพุทธโตพุทธเนหิธรรมะโตปริมิหิจติสิยวะชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาทนุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชธาสุนันตุสักขัมโมขทังสกเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาเหมิมาเนทีเประเถจคาเมตลุหะคะเห คะเหเนเคหะวัตถุเมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลัทธาวิสเมยขะขนพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสัทธโบเมสุนันตุธัมมัสสวกาโลปิทันตาธัมมัสสวกาโลปิทันตาธัมมัสสวกาโลปิทันตา บทที่สี่บทสวดบุพพานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสาภรปถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิยาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโส โสโหตุเม โสโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธ ธัมโมเมสนวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามคาถา พุทธังนะเมรัตตภูตะละสิ สรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตะสุสีรทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุเวเสวิเศษภูตัง สัมมาสัมโมสริ สริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุ คะคุณโยควะ สัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติฐานเตเอกังวินาตทิตะสเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะ จิเลน จะปาตุระหุภูตังคัมภีระ ญาณวิสยังอติทุททัสสัทถังวิญญูหิปันทิชนะเตหิ วิชัชรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัตจุปลพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณายกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธ ปัสสาทฐานังปุญญ ธิกานมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจ นะมุขสรนังคตานังปูชาเหรสุปรมังอภิโปชเนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปัสสนิสสัทถังสัมมากิเลสมะ ละโสธนสิทธิยาจัสสาถุอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังขมะนีย นีวะเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคะเนสุ มะสมานาปูเชมะจาปิ สสตังสุปสันทจิตตาสัทธานุปา ลิจริยาสถารตาจะปุญเญนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินะยัมหิปนะปมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปานิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเย ปริจิโตสุปาสถา สุปสาทกาโลบทสวดที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาภัพพลากัตโถสามังวุฒโธสุขโตมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนันตังวิเนยังพุทธังวรันตังสื่อสารนามามิกโลกัสสะนาทัจจะวินายกา วินายกันจะตันเตสะเตยทิโหตุสัพพันตรยาจวินันสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะสถุทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานุโกธัมมทรัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังสื่อสารนามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตหะเตยสถิโหตุสัพพันตรยาจวินัสเมนตุสัทธามเสนาสุขาตานุโคโย โลกัสสะปาปูกะ ปะกิเลชเตสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง สมะสีลทิฏฐิงอันเตหะเตยสิโหตุสัพพันตรยาจวินัสเมนตุบทสวดที่เก้าบทสวดนโมกาลตถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุทธัมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตหะนโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิโนนโมโอมา ตายาลัสสะทารัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตตยสปินโมกาลปภาเวนะวิขยันตุปัทวานโมกาลพนุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพะนโมกาลสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติ วิกปิละพุทสมิงเห็นในมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงมัจจมตหิภิกขุสัพเพสัพเหวะหันติหิสัพหิโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิวิตาโหติภควตังสัยภิกขุสังฆัญจะอโหจตุนาสุทาวสิกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอยังโคตะภควาสเกสุวิหารติ วิหารติกปิกปิละพุทสมิงเห็นในมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงมัจจมตหิภิกขุสัพเพสัพเหวะหันติหิทัสหิโลกาธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปริตาโหติภควตังสัยภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเต เตนุปัสสังกเมยมะอุปัสสังกมิวาภควโตสันติเกปเจคาถาภเสยมติอโหตาเทวตาเสยถาปินามาพระปุริโสสมาชิตวาภาหังปัสเสเลยะปัสสะลิวาภาหังสมิชยะเอวมวะสุทาวาติสุเทเวสุอัตหิตาภควโตปะระโตปะตุลังสุอัตโหตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวา อภิ อภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายสมาคตาอคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี ตันตะภิกขโวสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุมังกาสุสารถิวันเนตานิคาเหตวะอินชลิยานิปะละหะติปันทิตติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคังอิทัตขีลังโอหจมัตเมชาเตจรันติสุทวิมลาสคุมตังอันตังสุนัคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิ เยเกจิพุทธังสนังคเตเสนะ นเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกยานังปริปุริสันติอะ อะถโขภควาภิกขุภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกาทัสสุเทวตาสันนิวิตาโหติตถาคตังทัสสัน ทัสสนยภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทนังทัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตนังเอตปรมัจเจวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุอสยถาปิมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังทัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตนังเอตมัจเจวะเทวตาสันนิปริตาวิสันติสยถาปิมหังเอตหิเยอาจิคิสมิภิกขเวเทวกยานังนามิกิติสมิภิกขเวเทวกยานังนามิ นามิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามิตังสุนัทัสสาธุกามัสสิกโรธาปฏิสามิติเอวันเต พันเตติโคเตภิกขุภควโตปจโสสุงภควาเอติทโวจะเสโวกัมนุกัสสามิยถาภูมาทัสตาเยสิทาคิริหพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสลินาโลมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปานัสสนามวิลาพิโยมัจปัจจสเตยวาวเนกภิกขุเชตโตมัญญิสถาสาวเกสาเนเตเทวกยาภิกตาเตวิชาถาภิกขโวเตยอัปปมนุสุราพุทธสัสนังทั เตสัมปถุยานังอนุสาทัสนังอเปเกสตามทักขุงสัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสัสสานังอนุสานามทัสสุงอเปเกนันตามทักขุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจสพังอภิญญายาวิเขตมานะจักขุมาโตมัญญิสถาสาวเกสาเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหังกิติยิสามิคิลาหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมังกปิทวายทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมุทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวลังชัสสหัสสาหิมาวตายขานะตวะโนทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมุทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานะตวะโนทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมุทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานะตวะโนทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมุทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังเวสาวิตาปัจจสตายขานะตวะโนทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมุทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังกุเพโลรัชชัยโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสสัญญขานังปริยุปปัสติกุพิโลรัชชัยโกสกขสามิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตละโถ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตละโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสัสสุปตปิตสาภโวอินนามามัพลาทิมันโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาภโวอินนามามัพลาทิมันโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรุณปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาภโวอินนามามัพลาทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเบรโตตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชาสัสโสปุตตปิตสาภโวอินนามามัพลาทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสสิโนมทัมนาภิกขโมภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมันปุริมาทิสังทัตตะโททักขินาวิรุณหโกปชิเวนาวิรุปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมตาจตุโลทิสันนันทานามนาอาสุวเนกปิโตพเมเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวจานิกาสถานมายากุเตนทุวิเมนเตนทุวิภูจวิภูโตสัจจันทโนกมัสเสโทจะกินทุคันนุนิคันนุจะ ปมาปานาโทโอปมัญโยจะเทวะเทวสุโตจะมาลิจิตาเสโนจะขันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสิโขเจวติมพลุสุยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสารายุพิโมทนามาภิกโมวิคุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาทาการกรรมสนลาอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาตละถาจะอาคูนาคาสสิโนเอราวันโนสอานาโคสมคสมิติงวนังเยนะคะเลเช สหัสสะหารันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตาสุปนาอิติเตสานามังมยันตทานาคราชนามาสีสุปนโตเขมากสิพุทโธสันหิวจหิวหายันตานาคาสุปนานาสนามากังสุพุทธังชิตวาวชิรหัตเถนะสมุสังอสุรา สิตาภาตโลวัสสาวเสเตที่มันโตสัสสิโนกรกันชามหาพิสมาอสุราเทนะวิเปกสาวิปัจจติสุจิตติจัปหารโทนะมุจีสารสตันจัปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนะหิเวมพลิเสนังละหุพันธุปาขโมสมโยธานิพนันเตมิคุนังสมิติงวนังอโปจะเทวปฏิพิจ เตโชวโยตถาขโมวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตตากรุณากายกะอาคูเทวาสัสสิโนสเตเตถากายาสเพนันตเวโนทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมนัมนาภิกมุมิคุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลิจะอสมาจะทุเวยมาจะสุปนิสาเทวาจะ จันทมาคุรคิตาสุยุสุมิสาเทวา สุยามาคุรคิตานะขตานิปุรคิตวาอาคุนวาลหกาวโสนังวโสเสโคสโกปะคะปรินโทเสเตถากายาสเพนันตเวโนทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมนัมนาภิกมุมิคุนังสมิติงวนังอัฏฐาคุณสาภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอธิตกาจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสัทธรรมจะอตุจาจะอเนชกาสุเลยยจุลุยลุจิลาอาคูวาสวัส วาสวัสเนสิโนเสเตถากายาสัพเพนะต่อไวโนทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุมิคุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุนมาทิหาสุกาอาคูอาโคมโนทิสกาถาควรโยเทวาเยจเยจะโลหิตวาสโนปะคามหาปะคา อาคูเทวาสัสสิโนเสเตถากายาสัพเพนะต่อไวโนทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุมิคุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสสหโอคาตะคายมะปามุขะอาคูเทววิจักขนาสถามตาหลักขชามิสกาจัสสิโน สัมธนยังอาคาชโยโยทิสาเพื่อสติเสเตถากายาสัพเพนะต่อไวโน อิทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิกายามากาทกาจะ ยัสสิโนสัมพิตกานามัสเสถาจะโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาโคอาถาโคปรณิมิตาเสเตถากายาสัพเพนะตะไวโนอิทิมโตชุติมโตวนัมโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเสเตเทวนิกาสัพเพนะตะไวโนนามันวเยนะอัคชุงเยจันเยสัติสาสหปตุจติมาคีลังโอคตินานาสวังทักเขมคตลังนาคันจนวะสิตาติยาสุภมาละมโตจัปุตาอิทิมโตสัสนังกุมโลติโสจะโสวคาสมิติงวนังสัสสัพพมโลกานา มหามาพิติตถาติปปโนติมโตพิสกามาโจวิสัติโสเสสะอิสลาอาคูปันเจกาจวัตสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกเตสินเทเทเวสภามเกมะเสนาภิกามิปันสะกันทสะมันทิยังเอถะพันธะพันธะลาเคนะพันธวุถุโวสมันตาปริวาริถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิไวนาตละมหาจัสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคสายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังคุโสอสยังวเสตัญจะสพังเพยวุขิมานะจักุมารโตมนิจถาสาวเกสังเลเตอาเสนาภิกตาเตวิชานังภโวเตจะอปมนุสุหะพุทธศาสนังวิตาลาคิปะกมุงเลสังโลมันปิชยุงสเพวิชสังหมาวิยาเตตาสัสสิโนโมทันติสัพภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมา สุตังหนึ่งเสวนาจะพลานังปฏิตานันจัเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมตุมังสองปฏิรูปเทสะเสสวะโสจะปุเพจักตปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมตุมังสามพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุขิ ขิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมตุมังสี่มาตาปิตุอุต ปัฏฐานังอุปัฏฐานัสสะสังโฆอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมัตุมังห้าทานันจะธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมัตุมังหกอรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมัตุมังเจ็ดคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจักตัญญุตากเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมัตุมังแปดขันติจะโสวัจสาสมัต นานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตัมมัตุมังเก้าตโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมัตุมังสิบพุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคุมังสิบเอ็ดเอตานิสานิกตวานัสสัพพัทธมะปราชิตาสัพพทะโสถิงคัจฉันติสันเตสังมังคลุมันติบทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังทะวิตังทะอิวาคุลังวาสเขสุวายังรัตนังปณีตังละโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิรคังอมตังปณีตังยะยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเต นะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธินานันตะกลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตสะภวะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนลาทันเหนะนิกามิโนโอคัตมาสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะนาธามุพานิพิน นิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรนังนวังตินะ สัมภวังวิรัตจิตตายติเกพสมิงขีนาพีเตขีนาพีชาวิรุณหิฉันทานิพินทติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตติตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสังสวัสดิ์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยจะยังอิตลาปชาอัตตทันตสะปันโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนมาโลสัพสหพัมมุนาชิตังอภิชิตัง ยิลายถารุปสะชันตุโนบทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตัมมิทังเตนะภควาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทังตุมเหมาอนุสเวนมาปรัมมะปรายมาอิติกิรยมาปิตากสัมปทานนมาตากเหตุมา นายคะเหนมา อาการปริวิตเกนมาทิฏฐินิชฌานคติยมาภพลุปตายมา สมโนโนคลุยถาตุมเมเห อัตนาวชเนยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมตตาหิมาทินาอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุม เมเห ปะชะเหยยาถายถาตุมเหอัตนาวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุป สัมปัชชะวิหาย วิหะเลยถาติ บทสวดที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปเนยติชีวิตตปะมะมายุงชลุปติตสะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมาโนปุญญานิกายิลาธาสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตตมะปะมายังชลุปนิตสะนสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมาโนโลกามิสังปชเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปสสะสุขายะโหติยังชวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวลักขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโคสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโคสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสะมะโคสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปานกชาดกอปานกถาเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปานกังห พหุงเวสรนังยันติปภัตตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสสาพยติชตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสรมาคัมมะสัพพะทุกขามุจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขปัสสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริ ยันจะอัตถิถังขิกังทุกขูปะสมะคานิมินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทภัทเทกรัตคาถาอตีตัง นานะวะคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทยา วิธานะนุพลุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงพึงทำความเพียรเสียในวิแหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคลันเตนะมหาสิเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรต มะตันทิตังตันเวพันพัทเทกะ ละโตติตันสันโตอจิคเตมุนิติเพราะพระผู้นี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิชรานังอนัตติโตชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพปิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสกโมกัมมัสสะโกมหิกัมมัทยโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญังวาปะ วาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะต้องเป็นทายาทคือเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวชิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิยโยชนะคาถา ทุกขปตานิทุกขาพยปตานิโสภาโสกป ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาอัมหิสัมปตังพุทธสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพพะ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังละทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขันยันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจเกนจะยังพลังอาทังตนันจะเตชนะขังเทวสัพพโสบทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาโยหันธรรม หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสพยาเทวตาสันติภาเลวาสินถูเปคะเลพุทธิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมะทะเลนะพวตุปุชิตาโสดิงกโรเตถาวิหารมัทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิขมาอิสลาสันปานุภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิอันทสัมภวาสังเสตชาตาถาวุปฏิการนิยานิการธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุขสังกรนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสพเพปิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวติเต บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวะบทสวดสัพพปฏิทาคาถาโยหันธรรมนังปฏิทาคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานปุญญสิทธานิกตัสสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีมารยานันยานิกตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตะปะปะมานกาและแห่งแห่งบุญและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นผู้คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณไมหังมาตาปิตาทโยมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจะ เมจะปะยะทิถาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัจเชมัชฌะตะเวริโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสตาติฐานติโลกัสมิงและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเตภูมิมาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกจตุโวกาลามีแขนห้าและแขนหนึ่งและแขนสี่สังสารตาพอพเวท่องเที่ยวอยู่ภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเจปฏิทานัมเมและ สัตว์เหล่าใดทราบสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยจิมมังนัปปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยามยาทินา นะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว สัพเพสัตตาสถาโหตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวลาสุขาชีวโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมับ ปะทันจะปัปโปนตุและจนถึงทางเกษมเถิดเตสสาเสชตังสุภาขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอสุเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการ โปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอนุโมทนาอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและรับวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นดังที่ผ่านมาและที่จะสร้างอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญส่งข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานท่านตบสักระบันทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพิจารณากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเธอขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านครับ